พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ มอบรางวัลเทพทอง ณ ศาลาสหทัยสมาคม พระบรมมหาราชวัง การจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2553 จัดขึ้นโดยคณะกรรมการของสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งมีความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พวกเราทั้งหมดปลาบปลื้มอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมาคมจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 ณ ศาลาสาธารณสมาคมพระบรมมหาราชวัง สมาคมก็ทำหน้าที่นี้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอรางวัลพระราชทานให้แก่ นักวิทยุกระจายเสียงดีเด่นโทรทัศน์ดีเด่นองค์กรดีเด่นและทุกคนที่ทำงาน เทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็เรียกว่าเป็นรางวัลที่สุดยอด มีวิทยุ 21 รางวัล 21 ท่านโทรทัศน์ 21 ท่าน องค์กรอีก 21 ท่านรวมกันแล้ว มันก็ตกเลข 63 เลข 3 กับเลข 6 บวกกันก็เป็นเลข 9 เป็นเลขมหามงคล ผมก็ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอรางวัลโล่พระราชทานเกียรติยศอีก 21 เอารวมเข้าไปก็เป็น 84 เพราะปีนี้เป็นปีที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา มีพระชนมพรรษา 84 7 รอบนะฮะอันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างสูงสุด
รางวัลเทพทองเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุด เพราะรางวัลเทพทององค์ที่ 1 สร้างด้วยทองคำทั้งพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับในฐานะเป็นนักวิทยุกระจายเสียงดีเด่น ยังความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
รางวัลนี้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราพระองค์ท่านมีสถานีวิทยุอส และพระองค์ท่านก็ทรงจัดรายการโดยพระองค์เอง เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะฮะเมื่อผม ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอพระราชทานรางวัลเทพทองให้แก่นักวิทยุนักโทรทัศน์นี่นะฮะ ก็นึกถึงพระองค์ท่านเพราะท่านเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยมีวิทยุอสด้วยก็เลยทูลเกล้าทูลกระหม่อม ขอพระองค์ท่านได้โปรดเกล้ารับรางวัลเทพทองนะฮะพระองค์ท่านก็ โปรดเกล้ารับโดยให้ท่านขวัญแก้ววัชโรไทยมารับเมื่อปี 39 นะฮะ องค์แรกของเทพทอง เราก็เห็นว่านักวิทยุ กระจายเสียงนักวิทยุโทรทัศน์ทำความดีเหลือเกินเราก็อยากจะให้เขามีกำลังใจ เพราะว่าทำงานอย่างนี้ก็รับใช้เบื้องพระยุคลบาทสมาคมนี้ก็ทำ แล้วก็ได้จัดกันอย่างต่อเนื่องมา
ผู้ที่ได้เข้ารับพระราชทานรางวัลเทพทองและโล่เกียรติยศทุกท่าน นับว่าเป็นมงคลยิ่ง อีกทั้งนับเป็นเกียรติสูงสุดในความทรงจำของชีวิตนี้ ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ ในฐานะนักสื่อสารมวลชน ด้วยความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติเป็นที่สุด
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่ได้รับเกียรติ รับพระราชทาน รางวัลเทพทอง จากการทำงานที่ผมได้ทำงานต่อเนื่องมาตลอด อันนี้ต้องกราบเรียนว่า ไม่ได้หวังที่จะได้รางวัลแต่ประการใดเลยครับ ก็เพียงแต่ว่า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยได้ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายมาเป็นเวลายาวนานนะครับ
เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ที่ผมได้รับรางวัลในครั้งนี้ ก็เลย มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำตัวดีอยู่ในวงการบันเทิงนะครับ คนเราอยู่ในวงการไหนก็ตามต้องรักษากฎกติกามารยาท และก็จะได้รับสิ่งที่ดีงาม ผมภูมิใจและดีใจครับ ที่คณะกรรมการได้มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้กับผม และผมขอให้สัญญาว่า ผมจะปฏิบัติตน และจะปฏิบัติงานในอาชีพให้ดีที่สุดตลอดไปครับ
ครับก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้รับ พระราชทานรางวัลเทพทองในครั้งนี้นะฮะเพราะว่าก็ไม่เคยคิดนะครับ ทำมาเรื่อยๆครับ ด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทย ทำอะไรให้กับคนไทยได้ก็ทำนะครับไม่ได้นึกว่าจะได้รับรางวัลเทพทองนะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากเลยครับครับ
ดีใจมากเลยค่ะ ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีวันนี้ เนื่องจากที่เราได้ทำเหมือนปิดทองหลังพระมาตลอดเวลาก็คือทำซีดีเพลงชุดโชคดีที่มีในหลวงนะคะ แล้วก็ขับร้องนำหมู่เอง ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็จะยึดมั่นที่จะทำตลอดไป
ดิฉันรู้สึก ยินดีมากๆนะคะเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้รางวัลเทพทองซึ่งเป็นรางวัลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้แก่ผู้ที่ทำการกุศลนะคะในองค์กรต่างๆก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างสูงทีเดียวค่ะ แล้วก็จะเป็นรางวัลที่จะทำให้เราเนี่ยต้องตระหนักอยู่เสมอนะคะ ในการทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนที่ดี แล้วก็เป็นผู้ใช้ภาษาไทยที่ดีนะคะ เพื่อให้เยาวชนนั้นได้เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ